สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกท่านนะครับ พบกับโจแจน อี พี ที่เจ็ดสิบสาม วันนี้ก็ได้พระบ้านๆเลยนะครับหนึ่งมาหนึ่งชุดนะครับ ให้พี่ๆได้แบ่งปัน สนใจองค์ไหนนะครับ ก็ โทรมาสอบถาม ขอรูปเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับผม นี่ดูพระองค์แรกเลยนะครับ พระองค์แรกนะครับ อันนี้เป็นพระรอดมือโตนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับ บ้านๆเลยนะครับ นี่ พระรอดมือโตหลวงพ่อกวยครับ เนื้อผงครับ เนื้อหาค่อนข้างเก่า แลดูคลาสสิก นี่นะครับ นี่ครับ พระรอดมือโตนะครับ เป็นพระที่ค่อนข้าง มีอายุเหมือนกันนะครับ พระรอดมือโตพิมพ์น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เอานี่ครับ สวยเดิมๆนะครับ เอาสามร้อยบาทครับอ่ะสามร้อยบาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับ นี่รายการที่สอง อันนี้เป็น พระใบหอกนะครับ นี่ครับ เนื้อชินตะกัวทาทองด้านหน้านะครับ น่าจะเป็นพระใบหอก ไม่ทราบที่ครับ นี่เป็นพระเนื้อหาเก่านะครับ พระใบหอกรายการที่สองนะครับ นี่ครับ ลอง แคปรูปหาข้อมูลได้นะครับ พระใบหอกนี่ฮะ ทองเก่าเลยนะครับ ลงชาติทาทองไว้นะครับ เก่าโคตรๆเลยนะครับ นี่นะครับ พระใบหอกแคปรูปนะครับ หาข้อมูลได้เลยครับ รายการที่สอง เอาสามร้อยบาทครับ พระใบหอกนะครับ สวยเดิมๆ โอ้โห คลาสสิกครับ นี่น่ารักด้วยนะครับ พระใบหอก ต่อไปรายการที่ สามครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออารีนะฮะ เหรียญเนื้ออาบาก้านะครับ ที่ระลึกรุ่นสร้างสะพานนะครับ รุ่นสร้างสะพานถวาย อันนี้นะครับ รายการที่สามนะครับ เป็นเหรียญอาปาก้า นี่ครับเป็นพระเนื้อหาค่อนข้างเก่า น่าจะปีลึกครับ หลวงพ่ออารี นี่นะฮะ เนื้ออาปาก้านะครับ สวยเดิมๆครับ องค์นี้ นี่หูปิ้น สุดๆครับ เหรียญนี้ สวยเดิมๆ น่าเก็บ น่า สะสม น่าใช้ครับ เอาสามร้อยบาท รายการที่สาม ต่อไปรายการที่สี่ครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ นี่ครับ ข้างหลังจะมีเม็ดแร่ นี่ครับ ข้างหลังมีเม็ดแร่ เม็ด เม็ดแร่ครับ แร่ธรรมชาติ เขียนคำว่า อ่า นี่กดปั๊มลงไปคำว่าอะไรอ่ะ พ่อครับ พ่อ นี่ครับ นี่ครับ พระ บ้านๆจริงๆนะครับ นี่ฮะสะสมทั้งทีต้องสะสมพระบ้านครับผม นี่เป็นพระน่าเก็บ น่าสะสมครับพระน่าใช้ด้วยขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะครับ ข้างหลังเป็นคำว่าพ่อนะครับมีเม็ดแร่ด้วยนะครับ นี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับรายการที่สี่ นี่นะครับเอาสามร้อยบาทครับสามร้อยบาทรายการที่สี่นะครับ ต่อไปรายการที่ห้า อันนี้เป็นรูปหล่อโบราณครับเป็นพระพุทธนั่งสมาธินะครับ อันนี้ไม่ทราบที่จริงๆนี่ครับพี่ๆใดทราบที่นะครับทราบข้อมูลครับโอ้โหเนื้อโลหะเก่าจริงๆ เก่าสุดๆเลยนะครับนี่ฮะ บ้านเลยนะครับพระพุทธ นี่ฮะ ด้านใต้ฐานก็ก็ก็จะเป็นอย่างนี้ครับมีกิ่งด้วยนะครับนี่ครับร่องรอยของการอุดกิ่ง นี่ครับกิ่งดังครับกิ่งดัง นี่ฮะ ทราบที่จัดไปเลยครับสามร้อยบาทครับรายการที่ห้านะครับนี่ครับ พระบ้านๆรายการที่หกครับ รายการที่หกเอา เอานี่ดีกว่าครับ อันนี้เป็นรายการที่หกพระไม่ทราบที่นะครับนี่ครับ เป็นเนื้อผงครับ เก่าสุดๆคลาสสิกสุดๆเลยครับ นี่ฮะด้านหน้าองค์พระครับนี่ฮะเนื้อนี้จะเป็นหนอนด้นแล้วนะครับ นี่ครับรอยหนอนด้นนะครับอุ้ยเนื้อ เนื้อเก่าจริงครับ นี่ครับเนื้อเป็นหนอนด้นเลยนะฮะนี่ฮะ อุ้ยสุดๆนี่คือด้านหลังครับด้านหลัง องค์พระนะครับรายการที่หกนะครับพี่ๆได้ทราบที่ทราบข้อมูลนะครับ นี่ครับรายการที่หกครับเป็นพระสวยคลาสสิกพระลึกลับนะครับ นี่ฮะจัดไปครับรายการที่หกขอสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทสวยๆอย่างนี้ ต่อไปรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ด อันนี้เป็นนาง เนื้อดินครับอันนี้ผมไม่ทราบที่จริงๆครับเนื้อดิน น่าจะเป็นพระเกจิหรือเปล่าครับไม่แน่ใจครับแต่โอ้โหเนื้อเก่าจริง นี่คือเป็นนางพญาเนื้อดินนะครับ นี่นะฮะพี่ๆได้ทราบที่ทราบข้อมูลนะครับข้างหลังก็จะเป็นรอยกดปั๊มนิ้วมือลงไป ให้เห็นนะครับเป็นพระที่อยู่ในเลี่ยม สวยเดิมๆ รายการที่เจ็ดนะครับเอาไปสามร้อยบาทครับพร้อมเลี่ยมนะครับ นี่นะฮะพร้อมเลี่ยมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปครับเป็นรายการที่แปดครับ อันนี้รายการที่แปดครับ นี่ครับ เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ครับ พระสมเด็จ พระองค์นี้หลังก็จะเป็นปื้นๆอย่างนี้ครับ นี่ครับการล่องรอยการตัดเส้นบังคับพิมพ์นะครับ พระองค์นี้สวยคลาสสิกดูนะครับ ให้ดูเนื้อนะครับ อันนี้เป็นรอยลานครับ นี่ครับด้านข้างนะครับดู โอ้โหมวลสารตะปุ่มตาป่ำเลยนะครับ นี่ครับด้านข้างด้านหลังนะครับนี่ครับเป็นรอยปืดปืดปืดเขาเรียกอะไรรอยกระดานครับ นี่ครับรอยกระดาน ด้านข้างก็เห็นเม็ดมวลสาร เม็ดพระธาตุเม็ดอะไรนะครับ ตามธรรมชาตินี้ครับ นี่ครับพระองค์นี้เป็นธรรมชาติจริงครับ ดูการตัดนะครับ นี่ฮะ ปีกกว้างๆอย่างนี้นะครับ ด้านหลังเป็นปื้นนี้ครับ จัดไปครับรายการที่แปดนะครับ พี่ๆใดนะครับ ชอบนะครับ เอาเอาสามร้อยบาทครับรายการที่แปดเบาๆครับ สามร้อยบาท ต่อไปนะครับ รายการที่เก้าครับ อันนี้เป็นพระ นี่ครับ พระสมเด็จอีกอีกอีกองค์นะครับ เป็น เหมือนพระสมเด็จพิมพ์สังกติเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือด้านข้างนะครับ นี่คือด้านหน้า ขององค์พระนะครับ นี่จะให้ดู เนื้อด้านหน้านะครับ นี่ครับ เนื้อด้านหน้าและมวลสารครับ พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบนะครับ ต้องจัดซะแล้วครับพระองค์นี้ นี่ฮะ นี่ครับ นี่เส้นบังคับพิมพ์ขอบ นี่ครับ ด้าน ข้างนะครับ มวลสารตุบตับเนื้อ นี่ มวลสารโอ้เยอะแยะไปหมดเลยครับ นี่ฮะ แทบทะลักทะล้นเลยครับ มวลสารโอ้โห นี่นะครับ นี่คือรายการที่เก้านะครับ พระพระราชสมเด็จนะครับ นี่รายการที่เก้าดูแล้วชอบนะครับ จัดไปครับ รายการที่เก้าขอ เอาสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาท เบาๆ ต่อไปรายการที่ ที่สิบครับ อันนี้ <coughs> อันนี้เป็นน่าจะเป็นวัดพับหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ มาหอมกรอบอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับ แกะเลย นี่นะครับ พิมพ์เขาก็จะมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนี่ฮะ เดี๋ยวใช้ดูนะครับ ดูเนื้อนี่ครับ นี่ เนื้อหาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ เนื้อหาเนื้อหาเนื้อหา ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือรายการที่สิบนะครับ นี่ฮะ อ่ะรายการที่สิบพร้อมกรอบเลยนะครับ นี่ครับมาอย่างนี้ เอาสามร้อยครับ รายการที่สิบสามร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดครับ เอา รายการที่สิบเอ็ดอันนี้ครับ นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ แกะเลยนะครับ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน สวยเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ ดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อ ดูใบหน้านะครับอุ้ยใบหน้า นี่ครับ เนื้อ โลหะ ดูนะครับโอ้ยคราบความเก่า ความคลาสสิกนะครับ นี่ครับ ใต้ฐานนะครับ นี่คือรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับ สวยเดิมนะครับ พร้อมกรอบนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับใส่กรอบให้เลยนะครับ หลวงพ่อเงินรายการที่สิบเอ็ดนะครับเอาสามร้อยบาทนะครับนี่ครับ สามร้อยบาทรายการที่สิบเอ็ดนะครับผม ต่อไปรายการที่สิบสองครับ อ่าเอา พระสมเด็จก่อนเอาพระสมเด็จรายการที่สิบสองครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จนี่ครับ เรียกอะไร ทรงเจดีย์หรือเปล่าครับนี่ครับ เนื้อหาเก่านะครับ สมเด็จองค์ ทรงทรงเจดีย์อะไรนะครับนี่ครับ นี่ฮะเนื้อหามวลสารก็เก่าดูด้านข้างครับด้านข้าง นี่ฮะ ด้านหลังครับด้านหลังโอ้โห นี่ครับเนื้อหาค่อนข้างเออนุ่มเก่าครับ รายการที่สองนะครับเอาสามร้อยบาทครับสมเด็จ ทรงเจดีย์ ต่อไปรายการที่สิบสาม อันนี้ดีกว่าครับ รายการที่สิบสามนะครับ นี่ฮะเป็นพระสมเด็จฐานแซมครับ นี่ครับสวยเดิมๆเลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือด้านข้างนะครับ ด้านหน้านะครับสมเด็จฐานแซม นี่ครับ อู้สุดๆนี่ครับด้านข้างครับด้านข้าง คราบความเก่าคราบ ที่เห็นนะครับ เนื้อหา นี่คือรายการที่สามครับสมเด็จเก่าๆอย่างนี้เอาสามร้อยครับผม รายการที่สาม ต่อไปครับเป็นรายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่ อันนี้ดีกว่าครับ อันนี้คือรายการที่สิบสี่นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จปกโพนะครับนี่ครับปกโพเนื้อหาเก่านะครับ นี่ครับโหเนื้อเก่าจริง <coughs> นี่นะครับเป็นพระสมเด็จปกโพนะครับนี่ฮะเนื้อหาเก่า นี่ครับ อือด้านหลัง นี่ครับ โอ้เนื้อเนื้อสุดๆเลยครับเนื้อองค์นี้ นี่ฮะด้านข้างก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่คือพระสมเด็จปกโพนะครับรายการที่สี่ขอสี่ร้อยบาทครับ นี่ครับสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม ต่อไปรายการที่ อ่า สิบห้าครับ อันนี้เป็น เป็นพระสมเด็จนะครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์วัดเกต วัดเกตเจ็ดชั้นนะครับ ดูนะครับนี่ครับ นี่คือฐานมุมฐานนะครับนี่เส้น นี่ครับใต้ฐานก็จะมีเส้นรองครับเส้นบางๆให้เห็นนะครับ นี่นะครับดูเนื้อหานะครับ นี่ครับผม นี่ฮะ เนื้อหาเก่าครับดูด้านหลังนะครับ นี่ครับสมเด็จวัดเกตนะครับ โอ้ภาพนี้สวยจริง นี่นะครับ มีเส้นใต้ฐานด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ นะครับ รายการที่สิบห้าครับขอสี่ร้อยบาทครับผม ขอสี่ร้อยบาทครับต่อไป อันนี้ เป็นพระปางห้ามสมุทรครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้นะครับนี่ครับเนื้อหาเก่าๆนี่ครับลองแคปรูปหาข้อมูลดูนะครับนี่ครับเป็นเนื้อหาเก่าจริงครับ นี่ฮะพระ ปางห้ามสมุทร หลังยันจะเป็นดอกจันครับนี่ฮะ ดอกจันนะครับนี่ครับลอง หาที่ดูนะครับ ผ้าองค์นี้นะครับสวยเดิมๆเลยนะครับปางห้ามสมุทร เอาเอาสามร้อยบาทครับเอาจัดไปสามร้อยบาท ต่อไปนะครับ เป็น อ่าอันนี้ อันนี้เป็นเป็นเป็นพระ อุ้มบาทครับอุ้มบาทเนื้อผงนี่ครับเนื้อผงโอ้พระผงแบบ มันคลาสสิกเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นเนื้อผงจริงนะครับนี่ฮะความเก่าความ หนึกนุ่มโอ้สุดๆครับผมนี่ครับ สวยครับผ้าองค์นี้ นี่ฮะ พระอุ้มบาทนะครับขอสี่ร้อยบาทครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับนี่ครับพี่ๆอันใดทราบข้อมูล ทราบที่นะครับจัดไปครับพระอุ้มบาทรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดครับ อันนี้เป็น นี่ครับเป็นหลวงปู่สุขครับ นี่ครับหลวงปู่สุขประภามณฑลนะครับ นี่ครับ ให้ดูหลวงปู่สุขประภามณฑลนะครับนี่ฮะเนื้อหาโอ้โหเก่าจริงครับสุดๆภาพนี้ นี่ฮะ ดูเนื้อครับทองแดงแบบ เก่าเลยนะครับนี่ครับด้านข้างก็จะมีรอยแต่งรอยตบ นี่จานครับรอยจานให้เห็นนะครับนี่จาน นี่คือด้านข้างครับนี่ฮะ ตัด ให้เห็นขอบเลยครับหลวงปู่สุขนะครับนี่ครับดูเนื้อหานะครับอุ้ย สุดๆเอาสะเอา เอาสามร้อยบาทเนาะหลวงปู่สุขครับจัดไป อันนี้ รายการที่สิบเก้าครับ อันนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วนะครับโอ้โหพระพิมพ์สามเหลี่ยม นี่ครับสมเด็จพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับนี่ครับดูเนื้อนะครับอุ้ยเนื้อ นี่ฮะ นี่ครับเนื้อเนื้อหาเก่าอย่างเงี้ยครับดูฮะอุ้ย สุดๆนี่ครับ อือหือดูด้านหลังครับ นี่นะครับ พระพิมพ์สามเหลี่ยมองค์นี้นะครับนี่ครับสวยเดิมๆอย่างนี้ครับนี่ฮะ เอาสี่ร้อยบาทครับ รายการที่สิบเก้านะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับ อันนี้รายการที่ยี่สิบเป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้พระสมเด็จเนื้อหาค่อนข้างเก่า แล้วก็เนื้อเข้มๆนะครับ นี่ฮะเนื้อเก่าเนื้อเข้มๆนะครับ นี่ครับ นี่คือด้านข้างขององค์พระนะครับ นี่ฮะด้านหลังนะครับเนื้อเข้มๆเนื้อแบบโอ้โหมวลสารแบบ เยอะจริงๆนะครับนี่ฮะ นี่นะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับนี่ด้านข้างนะครับ นี่ครับพระสมเด็จเนื้อเข้มๆอย่างนี้ครับ นี่ฮะ ต้องจัดแล้วครับสี่ร้อยบาทครับผม นี่ครับเนื้อเข้มๆสวยเดิมๆเลยนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ <coughs> อันนี้เป็นสมเด็จ ฐานแซมครับ นี่ฮะ พระค่อนข้างเนื้อหาเก่าครับดูข้างหลังนะครับความเก่า อู้สุดๆพระองค์นี้นะครับดูนะฮะ นี่ฮะเนื้อหาเก่าจริงครับ ด้านข้างนะครับนี่มีมวลสารให้เห็นเนี่ยเม็ดแดงๆเม็ดกำแพงครับนี่ครับด้านข้างด้านหลังดูด้านหลังนะครับ อุ้ยด้านหลังธรรมชาติจริงนะครับ นี่นะครับ นี่ด้านข้างครับ นี่คือรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับสมเด็จฐานแซมองค์นี้นะครับนี่ฮะ แคปรูปหาข้อมูลได้นะครับนี่ครับเนื้อหาเก่าๆ สวยเดิมๆด้านข้างมีรอยตัดให้เห็น นี่ครับเอาสี่ร้อยบาทครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ครับพิมพ์นิยมนะครับ พระองค์นี้สวยเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะ นี่ก้านชนวนครับก้านช่อนะครับ พระองค์นี้ดูนะครับอันนี้มีแบบเม็ดแร่ให้เห็นด้วยนะครับนี่เม็ดแร่ ดูนะครับนี่ธรรมชาติองค์พระครับดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ โอ้โหหนูตามซอกนะครับความเก่า นี่ครับคลาสสิกมากครับริ้วจีวรดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่คือหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมครับนี่ฮะ นี่ครับผม รายการที่ยี่สิบสองนะครับ นี่ครับ ขอสี่ร้อยบาทนะครับผม รายการที่ยี่สิบสอง สี่ร้อยบาทครับ ต่อไป อันนี้ครับ อันนี้เป็น กิ่งพุทโธ รุ่นสร้างเขื่อนวัดลาดปะขาวครับ เขตบางกะปิปีหนึ่งเจ็ดครับ พระกิ่งองค์นี้หลวงปู่โตะอธิษฐานจิตหรือร่วมปลุกเสกครับผม นี่พร้อมกล่องครับปีหนึ่งเจ็ดหลวงปู่โตะปลุกเสกนะครับ พระกิ่งพุทโธ วัดบางกะปินะครับ นี่นะครับโอ้ยเนื้อหากล่องเดิมๆสวยเดิมๆอย่างนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วครับหลวงปู่โตะนะครับดีกรีหลวงปู่โตะ ปลุกเสกครับนี่ฮะโค้ด นี่ครับโค้ดแล้วก็ ขุดกิ่งสวยครับพระผิวแบบไม่ได้เปิดเลยนะครับผิวเดิมๆองค์นี้นะครับพร้อมกล่องเลยนะครับ วัดบางกะปิ นี่ครับรุ่นสร้างเขื่อนนะครับณวัดลาดพร้าวอำเภอบางกะปิ จังหวัดกรุงเทพครับ นี่นะครับ วัดลาดพร้าวอำเภอบางกะปิจังหวัดกรุงเทพนะครับนี่นะครับ โอ้สุดยอดปีหนึ่งเจ็ดนะครับ อ้าวเขตบางกะปิครับไม่ใช่อำเภอครับ กรุงเทพด้วยนะครับ นี่ครับวัดลาดพร้าว กิ่งพุทโธ สวยเดิมๆครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับ เอา เอาห้าร้อยบาทครับ พร้อมกล่องเลยนะครับปีหนึ่งเจ็ด ต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับพระองค์นี้สวยงามมาก นี่ครับ นี่นะครับพระองค์นี้นะครับ นี่ฮะ พระองค์นี้สวยจริงๆนะครับ นี่ครับ โอ้ยสุดๆดูเนื้อหานะครับ นี่ครับเนื้อหา หนึกเก่าคมสวยหนึกนุ่มมวลสาร โอ้ครบวงจรครับพระองค์นี้นี่ครับ อือ พระองค์นี้นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่ครับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับ สามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่ครับ สวยเดิมๆเลยนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเอาเอาห้าร้อยบาทครับ ต่อไปรายการสุดท้ายครับนี่คือหลวงพ่อเงินครับ นี่นะครับแกะออกมาแล้วนะครับหลวงพ่อเงินรายการที่ยี่สิบห้านะครับนี่ครับ ขออนุญาตแกะดูกันชัดๆเลยนะครับนี่ครับ หลวงพ่อเงินรายการที่ยี่สิบห้าครับภาพนี้สวยจริงครับดูครับดูเนื้อหานะครับ เนื้อหาโอ้โหสุดๆเลยนะครับนี่ ใต้ฐานครับเห็นรอยชนวน ช่อและรอยยุบของโลหะนะครับนี่ฮะ แล้วดูด้านหน้าองค์พระนะครับนี่ครับเนื้อโลหะโอ้โห สุดๆใบหน้าองค์พระนะครับ นี่ครับเนื้อพระผิวพระ โอ้สุดๆครับพระองค์นี้นี่ฮะ นี่ครับดู กันชัดๆไปเลยนะครับนี่ครับหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับนี่ครับ พี่ๆใดดูแล้วชอบนะครับดูแล้วแบบ ถูกชะตานะครับดูแล้วแบบโอ้โห พระองค์นี้ชอบจริงๆสวยจริงๆเนี่ย จัดไปครับรายการที่ยี่สิบห้าขอรูปเพิ่มเติมได้ครับ เอาห้าร้อยบาทครับผมนี่ฮะใต้ฐานโอ้ใต้ฐานสวยมากครับ ห้าร้อยบาทนะครับพร้อมกรอบนะครับผมนี่ฮะ มาอย่างนี้เลยครับ นะครับก็ประมาณนี้ครับพี่ๆท่านใดนะครับชื่นชอบผ้าองไหนหรือสนใจผ้าองไหนนะครับ ก็โทรมาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้านะครับ ก็เบอร์นี้เบอร์ไลน์เหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ